สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะโอ้ยกันหลงกันลืมนะฮะ สาวกที่ใช้เครื่องตัดหญ้าเลื่อยยนต์2จังหวะนะฮะ ทั้งเครื่องตัดหญ้าทั้งเลื่อยยนต์2จังหวะเนี่ย จะต้องนะฮะทำการมัด2ทีนะฮะ น้ำมันเครื่องออโต้ลูป2ทีนี่แหละ มัดไว้กับตัว เลื่อยยนต์เครื่องตัดหญ้าเลยนะฮะโอ้ยไม่ได้เดี๋ยวหลงเดี๋ยวลืม เดี๋ยวไปเอาไอ้แก๊สโซฮอล์95นะฮะ9195เนี่ยสีเหลืองสีเขียวเนี่ย เอาไปใส่นี่เสร็จเลยนะฮะ ต้องทำการมัดไว้นะฮะโอ้โห กันหลงกันลืมนะ อยู่ดีๆเอาไอ้แก๊สโซฮอล์95 91เพียวๆไปใส่เครื่องตัดหญ้า เลื่อยยนต์2จังหวะนี่เจ๊งเลยนะ เดี๋ยวดูวิธีกันนะฮะโอ้โหอธิบายทำยังไงนะฮะ ก็ ปกติแล้วผมจะ มัดไว้เลยนะฮะ เครื่องตัดหญ้านะฮะมัดน้ำมัน2ทีไว้กับตัวเครื่องนะฮะ ก็คือตัดหญ้าเสร็จหรือว่าตัดไม้มาเสร็จเนี่ย ก็จะทำการมัดไว้เลยนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะมัดเขาติดกันเลยนะฮะแต่ตรงนี้ จุดยึดยังหาไม่เจอนะฮะ เดี๋ยวต้องทำจุดยึดไว้ก่อนนะฮะ ต้องเจาะนะฮะ เจาะซะก่อน อันนี้อันตรายนะฮะ ฝีมือทักษะไม่ถึงไม่ควรทำนะฮะ เจาะรู นั่นแน่ ต้องทักษะถึงนะฮะต้องฝีมือถึงเท่านั้นนะฮะ เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรทำนะฮะเอาไม่ใช่ <laughs> ต้องทักษะดีๆนะฮะ แหมมุกเขาบอกให้ยิงมุกเยอะๆเดี๋ยวโดนหลอดเดี๋ยวโดนไอ้ตัวนี้ขาดทะลุไม่ได้นะฮะ นะ แล้วก็เอาเชือกใส่นะฮะเชือกร้อยเข้าไป ร้อยได้ไหม เดี๋ยว ต้องร้อยทางนี้ไปทางโน้น คือปกติเนี่ยผมจะเป็นคน safety นะฮะ safety สุดๆ เป็นพวกประมาณว่า ของตัวเองไม่ให้ใครพังไม่ให้พังง่ายๆนะฮะ ไม่ให้มันพังง่ายๆนะฮะ มันต้องอยู่กับเราตลอดไป <laughs> ฮ่าฮ่า เรียบร้อยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะมัดไว้ ฟอร์ม ใส่ ขันชะน็อก อย่างดี ไม่มีทางหลุด <laughs> นี่ แล้วเป็นไงเครื่อง เลื่อยยนต์เรา2จังหวะมัด นะฮะติด เรียบร้อยนะ คราวนี้ ใครจะมาดึงเทือกสตาร์ทนะฮะต้องคิดไว้แล้วล่ะ ว่า auto lube นะฮะใส่ไป ใน น้ำมัน แก๊สโซฮอล์หรือยังนะฮะ ถ้า auto lube ยังไม่ใส่นี่ไม่ได้นะฮะ ต้องติดไว้อย่างนี้เลยนะฮะอยู่ดีๆไปจับ น้ำมันแก๊สโซฮอล์95มา เอ๊บ้านนี้ <laughs> มันมีทั้งเครื่อง4จังหวะนะฮะ นี่นะฮะ GX95 นะฮะ ตัวนี้ แก๊สโซฮอล์9591 เพียวนะฮะไม่ต้องผสมนะฮะแต่ตัวนี้ มันต้องผสม auto lube นะฮะ มัดเขาไว้รวมกันเลย <laughs> แบบนี้ดีกว่ามั่นใจนะฮะ คือจะเอาเครื่องไปใช้เนี่ย มันต้องผสมแหมอยู่ดีๆมาจับเครื่องไปนี่ auto lube ไม่ไปด้วยเนี่ย เดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวเพลินเพลินเผลอๆไปจับน้ำมัน แก๊สโซฮอล์เบนซินล้วนเทใส่โอ้โหเครื่องเจ๊งระเบิดระเบ้อนะฮะ วันนี้ก็เป็นเทคนิคกันหลงกันลืมนะฮะจากอธิบายเอกวาล มัดเขาไว้ซะเลย ใช้งานเสร็จมัดใช้งานเสร็จมัด ถือไปหน้างานก็มัดไว้งี้แหละแม่ ถูกใจคลิปนี้กดไลค์ให้ด้วยล่ะอย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่ง <laughs> คลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน โอ้โหมัดกันเป็นคู่ชีวิต <laughs> อย่าไปจากกันนะ ถ้าไปจากกันเมื่อไหร่นี่หลงไปเอา แก๊สโซฮอล์ล้วนใส่นี่โอ้โหสูบติด เจ๊งกันระเบิดระเบ้อโอ้โห 7,200สูบติดซะงั้น <laughs> วันนี้อธิบายกวาลาไปก่อน สวัสดีครับ